สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมนะครับ วันนี้คำนาทางซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับ วันนี้ก็หยิบมาสามคู่เหมือนเดิมครับ เอามาฝากกันสำหรับหน้าทางทุบกับเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นคำนะก็มาสรุปผลงานคำนะเมื่อวานก่อนครับหน้าทางทุบที่ทางซือแมวได้ให้ไว้สามคู่ครับ คู่แรกคำนะก็เป็นด้านของรายการบอลเอเชียนคัพคำนะรอบรองชนะเลิศครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติจอร์แดนคำนะพบทางด้านของทีมชาติเกาหลีครับคู่นี้คำนะทางซือแมวครับก็ให้ลองที่จอร์แดนนะครับนะที่ราคาที่หนึ่งลูกครับจบเก้าสิบทีคำนะทางจอร์แดนเอาชนะได้ที่สองต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับ ส่วนคู่ที่สองคำนะก็เป็นด้านของบอลถ้วยคำนะของเยอรมนีครับก็เป็นด้านของ เด เอฟ เบ โพคาวครับก็เป็นด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับนะเปิดบ้านพบทางด้านของสตุ๊ตการ์ดครับ คู่นี้คำนะทางสแมลครับก็ให้ต่อที่เจ้าบ้านคำนะอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับที่ราคาที่ขึ้นกับลูกครับจบเก้าสิบทีคำนะทางเลเวอร์เอาชนะได้ที่สามต่อสองครับคู่นี้ก็กินครึ่งหูกันไปครับ ส่วนคู่ที่สามคำนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของบอลโคปา เดล เรย์ สเปนครับนะรอบรองชนะเลิศครับก็เป็นด้านของมายองก้าครับนะเปิดบ้านพบทางด้านของเรอัลโซซิดัดครับ คู่นี้คำนะทางสมาครับก็ให้ต่อทางด้านของทีมเยือนอย่างโซซิดัดไปคำนะที่ราคาที่ศูนย์ สอง ห้าครับจบเก้าสิบทีคำนะก็เสมอกันไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็เสียครึ่งหูกันไปครับ สรุปผลงานคำนะทั้งสามคู่หน้าทาง YouTube คำนะก็เป็นการกินเต็มไปหนึ่งคู่ครับกินครึ่งหูไปหนึ่งคู่ครับแล้วก็เสียครึ่งหูไปหนึ่งคู่ครับหากบวกลบแล้วคำนะก็ยังพอได้ค่าข้าวค่าแฟครับก็ต้องขอแจ้งความดีครับสำหรับ เอฟ ซี หน้าทาง YouTube กันด้วยนะครับส่วนด้านผลงานคำนะเมื่อคืนในกลุ่ม วี พี ครับทางสแมลก็ให้ตัวเต็ง วี พี ไปหนึ่งคู่ครับก็เป็นคู่ทางสแมลหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ครับ ก็เป็นทางด้านของจอร์แดนครับนะพบทางด้านของเกาหลีใต้ครับคู่นี้คำนะทางสแมลครับก็ให้ลองที่จอร์แดนไปที่ราคาที่หนึ่งลูกครับจบเก้าสิบทีครับทางจอร์แดนเอาชนะได้ที่สองต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับก็ต้องขอแสดงความดีครับนะกับครอบครัวในกลุ่ม วี พี กันด้วยครับตัวเต็งเราคำนะก็บวกกันมาต่อเนื่องครับถึงสามวันติดต่อกันแล้วครับก็คำนะทางสแมลครับก็มีกลุ่ม วี พี มาแนะนำมาครับนะก็เป็นกลุ่ม วี พี ของทางสแมลครับตอนนี้ครับในกลุ่ม วี พี ทางสแมลครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี นะครับ ขอย้ำคำนะแค่ไลน์เท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี นะครับทางสแมลไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ทางสแมลครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับตัวเต็ง วี พี ทางสแมลครับก็จะหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ด้วยนะ หนึ่งถึงสอง คู่ครับก็หยิบจากคู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็มาทำเป็น บิน วี พี ครับแจกจ่ายให้กับช่องทางไลน์เท่านั้นครับนะแล้วก็จะมีด้านตัวบอลสดครับตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับรับประกันครับว่าไม่มีเงียบเหงาแน่นอนครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็เป็นด้านของตัวสเต็ปครับตัวสเต็ปทางสแมลครับก็จะคัดชุดสวยมาให้ทุกวันครับ สองถึงสาม ชุดเป็นประจำทุกวันนะ สำหรับเพื่อนพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับเดี๋ยวทางสแมวก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์ครับทางสแมวปักหมุดแล้วครับก็มาด้านของ แอท ซี เอ ที ครับนะก็ตามด้วยแปดสี่ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที ก็แปดสี่ตัวครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ครับหรือใครสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะก็เป็นด้านของรายการเอเชียนคัพครับรอบรองชนะเลิศครับระหว่างทีมชาติกาตาร์ครับนะเตรียมเปิดบ้านพบทางด้านของทีมชาติอิหร่านครับคู่นี้ก็ทำการเตะกันช่วงเวลาสี่ทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้าน head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันสิบครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะทางอิหร่านครับเอาชนะได้ที่หกครั้งครับเสมอกันมาที่สี่ครั้งนะเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับนะก็เป็นด้านของรายการกระชับมิตรทีมชาติครับก็วันที่สิบแปดเดือนสิบในปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของอิหร่านครับที่สามารถบุกชนะได้ที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับนะครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานกำลังของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางกาตาร์ครับนะผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดนะครับนะกับรายการนี้ครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้สี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับ สี่นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็แบ่งเป็นรอบแบ่งกลุ่มครับนะสามนัดครับก็เป็นนัดที่หนึ่งถึงนัดที่สามนะครับนะนัดที่หนึ่งครับก็ชนะทางด้านของเลบานอนไปครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองก็ชนะทางด้านของทาจิกิสถานไปครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ชนะทางด้านของทีมชาติจีนไปครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นนัดที่สามนะ ส่วนอีกหนึ่งนัดที่ชนะครับนะก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับที่เขาชนะทางด้านของปาเลสไตน์ไปครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นเกมล่าสุดนะครับนะของพวกเขาครับก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะคือเขาเสมอในเวลาทางอุซเบกิสถานไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับนะก็ต่อเวลาพิเศษครับจนถึงดวลจุดโทษกันครับก็เป็นทางเจ้าภาพแหละครับนะอย่างกาตาร์ครับที่เฉือนเอาชนะจุดโทษได้ที่สามประตูต่อสองนะครับ ส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดครับนะกับรายการนี้ครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้สองนัดครับจะเอาไปสองนัดนะครับนะก็เสียไปนัดหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนามผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางทีมชาติกาตาร์ครับถือว่าค่อนข้างร้อนแรงนะครับส่วนการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับหน้าของฝั่งอิหร่านกันบ้างนะครับนะผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดเลยครับกับรายการนี้ครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับเป็นการเก็บชัยได้สี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับ หนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายครับนะ หนึ่งนัดที่เสมอครับก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับที่เขาเสมอในเวลาทางซีเรียไปครับนะที่หนึ่งต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับนะก็ต้องต่อเวลาพิเศษครับจนถึงดวลจุดโทษครับก็เป็นด้านของอิหร่านครับนะที่เอาชนะจุดโทษได้ที่ห้าประตูต่อสามครับส่วนสี่นัดที่เขาชนะครับนะก็มีรอบแบ่งกลุ่มสามนัดครับก็มีนัดที่หนึ่งครับนะที่เขาชนะด้านของปาเลสไตน์ไปครับนะที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดที่สองครับที่เขาชนะด้านของฮ่องกงไปครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็นัดที่สามนะครับนะที่เขาชนะด้านของอาหรับเอมิเรตส์ไปครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับและหนึ่งเกมที่ชนะครับนะก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายครับที่เขาเฉือนเอาชนะทางทีมชาติญี่ปุ่นไปได้ครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนการทุ่มของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้สองครั้ง เสียไปสองครั้งก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งกันครับก็ต้องบอกว่าคำนผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางอิหร่านนะครับนะถือว่าค่อนข้างร้อนแรงนะครับส่วนการทวงของเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะครับ ส่วนด้านความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าภาพอย่างกาตาร์ครับพวกเขาก็ไม่มีงานตัวบาดเจ็บติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางด้านของซาร่าคาราเลียครับนะผู้สาวตัวมือสองครับนะที่มีการบาดเจ็บครับก็จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมได้นะครับส่วนด้านของแผนการเล่นนะครับนะคาดว่าเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ สาม ห้า สอง ครับโดยจะมีคู่กองหน้าครับนะเป็นคู่เดิมครับอย่างด้านของอาคามอาฟีครับนะจับคู่ด้านของอาเมดฟาเตฮีครับก็จะเป็นสองตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของทางอิหร่านครับนะพวกเขาครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้คำนทางด้านของซาเดฟโมฮารามีครับนะที่มีการบาดเจ็บยาวครับนะก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้แน่นอนครับแต่วันนี้ครับนะพวกเขาครับก็มีข่าวดีครับนะได้ทางด้านของเมนดี้ตาลิมีครับที่โดนโทษใบแดงไปครับนะวันนี้ก็กลับมาช่วยทีมได้ครับในค่ำคืนนี้นะส่วนด้านของแผนการเล่นนะครับนะพวกเขาครับนะคาดว่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมนะครับนะโดยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะส่งกองหน้าตัวเป้าครับนะเป็นตัวเดิมครับอย่างซาดาอัสมูนนะครับนะกองหน้าตัวเก่งครับที่ซัดไปแล้วครับนะเจ็ดสิบเก้านัดห้าสิบประตูครับขอล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นหน้าของอิหร่านครับนะเปิดมาต่อที่ครึ่งควบลูกครับราคาไหลนะครับอาจจะไหลลงอยู่ที่ครึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้ทางกาตาร์ชนะครับอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สอง เท่าครับราคาสองให้ทางอิหร่านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางอิหร่านจะชนะนะสูงถึงสามเท่าด้วยกันเลยครับดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาครับนะอาจจะสูงไปนิดนะครับนะเนื่องจากว่าครับเป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายเลยครับนะก็ทางกาตาร์ครับก็เป็นเจ้าภาพด้วยครับแต่ต้องพูดตามตรงครับนะถ้าเรามาดูทางชื่อชั้นนักเตะครับนะชื่อชั้นของทีมชาติครับก็ต้องบอกว่าครับนะทางอิหร่านครับค่อนข้างเหนือทางด้านของกาตาร์นะในเรื่องของผลงานครับก็ต้องบอกว่าทางอิหร่านปีนี้ครับทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาครับนะกับรายการนี้ครับก็ต้องบอกว่าพวกเขานะครับไม่แพ้ใครเลยครับนะเป็นการเก็บชัยได้ถึงสี่นะครับแล้วก็เสมอเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับส่วนด้านของฝั่งทางเจ้าภาพครับนะก็ต้องบอกว่าผลงานปีนี้ครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะห้านัดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับเป็นการเก็บชัยได้สี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับแต่ว่าครับนะถ้าดูจากระบบของทีมครับดูจากชื่อชั้นนักเตะครับนะผมมองว่าทางอิหร่านนะครับนะปีนี้ครับตัวนักเตะแล้วก็ระบบทีมค่อนข้างลงตัวมากๆครับเกมล่าสุดครับนะพวกเขาครับก็ทำให้เห็นแล้วครับนะก็เฉือนเอาชนะทางด้านของญี่ปุ่นไปได้ครับนะในรอบแปดทีมสุดท้ายครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าครับนะหักปากกาเซียนเลยครับวันนั้นผมนั่งดูครับนะก็ต้องบอกว่าทางอิหร่านครับนะเล่นระบบทีมค่อนข้างดีมากๆครับเกมรับเหนียวแน่นนะครับนะเกมสวนกลับก็น่ากลัวมากๆครับ ส่วนด้านของทางเจ้าภาพครับนะอย่างกาตาร์ครับผมยังคงมองเห็นปัญหาเดิมอยู่ครับนะคือเรื่องของการจบสกอร์ครับต้องบอกว่ากองหน้าของเราครับนะจบสกอร์ไม่ค่อยได้ครับเกมรุกค่อนข้างดีนะแต่ว่ากองหน้าจบสกอร์ไม่ค่อยดีครับวันนี้ผมเชื่อว่าครับนะมาเจอทางอิหร่านครับค่อนข้างเหนื่อยแน่นอนครับที่ระบบของทีมครับนะก็ต้องบอกว่าครับนะถือว่าเป็นทีมหินทีมหนึ่งครับก็เคี่ยวมากๆเลยนะทางด้านของแดนหลังของทางอิหร่านครับผมดูแล้วครับเลขาเปิดมาครับนะที่ขึ้นกำลูกครับผมคิดว่าครับนะทางอิหร่านครับน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับนะในช่วงท้ายๆครับดูแล้วนี่ครับขอกัดฟันครับตอบทางด้านของอิหร่านครับที่ราคาที่ขึ้นคำลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของรายการแอฟริกัน เนชั่นคัพครับนะรอบรองชนะเลิศครับก็เป็นทางด้านของไนจีเรียครับก็จะลงเตะกันที่สนามกลางครับนะที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ครับพบทางด้านของแอฟริกาใต้ครับคู่นี้ครับนะกำการเตะกันช่วงเวลาเที่ยงคืนของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้าน head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้ครับนะเจอกันสิบครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางไนจีเรียเอาชนะได้ที่ห้าครั้งครับเสมอกันมาที่สี่ครั้งครับส่วนทางไอวอรี่โคสต์ครับ ส่วนทางแอฟริกาใต้ครับเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดที่ทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของรายการนี้ครับแต่ว่าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับนะก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ดนะครับในปี สองพันสิบเก้า ครับก็เป็นทางด้านของไนจีเรียครับที่เอาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางไนจีเรียครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดนะครับนะที่ผ่านมากับรายการนี้ครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็เก็บชัยได้ถึงสี่นัดด้วยกันครับหนึ่งนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็ไปรอบแบ่งกลุ่มครับนะนัดที่หนึ่งครับที่พวกเขาเสมอทางด้านของนิคาทอเรียกินีมาครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสี่เกมที่ชนะครับนะก็ไปรอบแบ่งกลุ่มสองนัดครับก็เป็นนัดที่สองครับนะที่เขาชนะทางด้านของไอวอรี่โคสต์มาครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็นัดที่สามครับนะที่เขาชนะทางด้านของกินีบิสเซาไปได้ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและสองเกมที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายหนึ่งนัดครับที่เขาชนะด้านของแคเมรูนมาครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็รอบแปดทีมสุดท้ายครับนะก็เป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาชนะด้านของแองโกลามาได้ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดเฉพาะรายการนี้ครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้สองครั้งครับเสียไปสองครั้งก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานปีนี้ครับนะของทางไนจีเรียครับถือว่าค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ นะครับแล้วก็มาดูหน้าของผลงานคำนาของฝั่งแอฟริกาใต้บ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดนะครับนะกับรายการนี้ครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับ หนึ่งเกมที่แพ้ครับนะก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งครับที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางมาลีมาครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองเกมที่ชนะครับนะก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง หนึ่งนัดครับที่เขาชนะด้านของนาลิเบียมาครับนะที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งนัดที่ชนะครับนะก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับที่เขาชนะด้านของโมร็อกโกได้ครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนสองเกมที่เขาเสมอครับนะก็มีรอบแบ่งกลุ่มครับในนัดที่สาม หนึ่งนัดครับที่เขาเสมอทางตูนิเซียมาครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะพวกเขาก็เสมอในเวลาทางเคปเวอร์มาครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับนะก็ต้องทดเวลาพิเศษครับนะจนถึงดวลจุดโทษครับก็เป็นทางด้านของแอฟริกาใต้ครับนะที่เฉือนเอาชนะจุดโทษได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งจะเอาไปหนึ่งครั้งก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเกาหลีใต้ครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะส่วนด้านความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางไนจีเรียครับพวกเขาก็ไม่มีงานตัวบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาครับส่วนด้านของแผนการเล่นนะครับนะของทางไนจีเรียครับผมคาดว่าเขาน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยจะมีกองหน้าตัวเป้าเป็นตัวเดิมครับอย่างวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับนะกองหน้าตัวเก่งทีมคอล่าข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนหน้าของฝั่งแอฟริกาใต้ครับนะพวกเขาก็ไม่มีงานตัวบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาครับนะวันนี้ครับก็เป็นชุดตัวหลักนะครับนะลงกันครบครับส่วนหน้าของแผนการเล่นครับนะคาดว่าพวกเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเดี๋ยวจะมีกองหน้าตัวเป้าครับนะเป็นตัวเดิมครับอย่างมักโกป้าครับกองหน้าตัวเก่งของทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นหน้าของไนจีเรียครับเปิดมาต่อที่ครึ่งครบลูกครับราคาไหลนะครับอาจจะไหลถึงหนึ่งลูกด้วยกันครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครับส่วนหน้าของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้ทางไนจีเรียนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด เท่าครับราคาสองให้ทางแอฟริกาใต้ชนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสองแปด เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางไนจีเรียชนะครับสูงเกือบสี่เท่าด้วยกันเลยนะถึงวันนี้ครับนะทางแอฟริกาใต้ครับนะพวกเขาครับจะมาดีก็จริงครับนะในเรื่องของผลงานครับเพราะพวกเขาครับนะก็สามารถปราบทีมสุดแกร่งอย่างโมร็อกโกมาได้ครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับแถมพวกเขาครับนะก็ไม่เสียประตูมาถึงสองนัดด้วยกันครับแต่ถ้าเรามาดูจากผลงานของทางไนจีเรียครับต้องบอกว่าครับนะผลงานของเขาครับค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับห้านัดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับแถมพวกเขาครับนะก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดติดต่อครับหนึ่งในนั้นนะครับนะก็เป็นการชนะทางเจ้าภาพอย่างไอวอรี่โคสต์ครับชนะทางด้านของแคเมรูนมาได้นะแต่ทางด้านของชื่อชั้นนักเตะครับผมก็มองว่าทางไนจีเรียครับค่อนข้างเหนือกว่าทางด้านของแอฟริกาใต้นะแต่ทางด้านของ head to head นะครับนะที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าทางไนจีเรียครับค่อนข้างคมกว่าครับเจอกันในสิบครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาแพ้ให้ทางแอฟริกาใต้เพียงครั้งเดียวครับตรงนั้นพวกเขาครับก็สามารถเก็บชัยได้ถึงห้านัดครับก็เสมอกันมาที่สี่นัดนะแต่ทางด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับก็โอ้ยทางไนจีเรียครับมีโอกาสที่จะชนะครับสูงเกือบสี่เท่าด้วยกันครับดูแล้วเนี่ยครับหน้าทางไนจีเรียครับพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบกว่าหลายมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนะเรื่องของชื่อชั้นนักเตะครับดูแล้วเนี่ยครับขอกัดฟันครับตอบทางด้านของไนจีเรียครับที่ราคาที่ขึ้นครบลูกครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลโคปา เดล เรย์ สเปนรอบรองชนะเลิศครับนัดที่หนึ่งครับก็เป็นทางด้านของแอตมาดริดครับเตะสนามซิวิตาเมโตรโปลิตาโนครับต้อนรับการเยือนแอตเลติกบิลเบาครับคู่นี้ครับนะกำการเตะกันช่วงเวลาตีสามครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head นะครับหน้าของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันสิบครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะทางแอตมาดริดเอาชนะได้ที่สี่ครั้งครับเสมอกันมาที่สองครั้งครับส่วนทางบิลเบาเอาชนะได้ที่สี่ครั้งครับเกมล่าสุดที่ทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของเกมลีกของตัวเองครับก็วันที่สิบหกเดือนสิบสองที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของบิลเบาครับนะที่เปิดบ้านเอาชนะได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างแอตมาดริดครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้สี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับ สี่นัดที่เขาชนะครับนะก็มีทางด้านของรายการนี้หนึ่งนัดครับก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับนะที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางเซบีย่าได้ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและสามเกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสามนัดครับก็มีบุกชนะทางกานาดาครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านเอาชนะทางมาเลเซียครับที่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางราโยบายิกาโน่ไปครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งเกมที่เขาเสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของเองครับก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเราครับนะก็เป็นวันที่ห้าเดือนสองที่ผ่านมาครับที่พวกเขาสามารถบุกเสมอทางเรอัลมาดริดมาได้ครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้สามครั้งจะเอาไปหนึ่งครั้งก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทางแอตมาดริดกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้สี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับ เกมล่าสุดของเราครับนะที่เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับช่วยเขาเปิดบ้านเอาชนะทางราโยบาเยกาโนไปได้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนการทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งจะเอาไปหนึ่งครั้งก็เสียไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางอเมริกาครับถือว่าค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ มาครับแล้วก็มาดูเรื่องของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างแอตเลติกบิลเบาครับ ผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันครับ หนึ่งเกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกแพ้ทางบาเลเซียมาครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองเกมที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของรายการนี้ครับแต่ว่าเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายครับนะพวกเขาก็เสมอในเวลาทางบาร์เซโลนาไปครับที่สองประตูต่อสองครับคู่นี้ครับนะก็ต่อเวลาพิเศษครับจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับก็ไปทางด้านของบิลเบาครับที่เอาชนะได้ที่สี่ประตูต่อสองนะครับส่วนหนึ่งเกมที่เสมอครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอทางคาร์ดิฟนะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่เขาชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลโคปา เดล เรย์ สเปนหนึ่งนัดครับก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางอาราเบสมาครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งเกมที่ชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเราครับก็เป็นทางด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านถล่มทางมายองกาไปครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนการทุนของเราครับใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้สองครั้งเสียไปสองครั้งก็เจ้าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับ ส่วนด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดของเราครับนะที่เล่นเกม นัดล่าสุดของเราครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับกับด้านของเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอทางคาร์ดิฟนะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งก็เสียไปสองครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนำผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางแอตเลติกบิลเบาครับถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงนี้ครับผมก็ยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับส่วนด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมในวันนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างแอตมาดริดครับนะวันนี้พวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงห้าคนครับหลักๆก็มีด้านของโทมัสเลอมาครับนะมีด้านของเซซ่าลิสเกตาครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้นะส่วนด้านของบิลเบาครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับก็เป็นปีกซ้ายตัวหลักนะครับนะของทีมครับก็เป็นด้านของอเล็กเบลาเก้ครับที่มีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับนะก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของไลน์อัพนักเตะก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างแอตมาดริดครับวันนี้เฮดโค้ชนะครับเนี่ยอย่าง ซี เอ โมเน่ครับเตรียมจะบมาแบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมครับผู้สาโตเป็นด้านของยานโอบะครับส่วนสามเซนแบ็กนี้ครับก็เป็นด้านของไมโอเซโมโซครับอีกคนก็เป็นด้านของไลนินโดครับนะส่วนในกลางห้าตัวนี้ครับไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีทางด้านของโมลินาครับมีด้านของโรยโกเดปอครับมีด้านของโกเก้ครับมีด้านของซาโอครับอีกคนก็เป็นด้านของลิโน่นะส่วนคู่กองหน้าวันนี้ครับจะเป็นคู่เดิมครับอย่างอองตวนกริสมันครับจับคู่ทางด้านของโมราต้าครับก็จะเป็นสองตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมใหญ่อย่างแอตเลติกบิลเบาครับนะคาดว่าพวกเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมเหมือนกันครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้สาตัวเป็นด้านของเกปาซัมบาร่าครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์ในครับนะไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีด้านของเรโดเอครับมีด้านของดานี่บิเบียนครับมีไลเตอร์ปาเลเดครับคนก็เป็นด้านของยูริบาซิเซ่ครับส่วนกลางตัวรับสองตัวครับนะจะเป็นด้านของกาลาลิก้าครับจากคู่ปาลอสดิอัสครับส่วนสามตัวลงนี้ครับนะก็มีด้านของยีอากี้วิลเลียมครับมีด้านของริวฮาซาเกตครับอีกคนก็เป็นด้านของอาเรครับส่วนกองหน้าตัวเป้านี้ครับจะเป็นเดิมครับอย่างกอกาโซลูเซต้าครับกองหน้าตัวเก่งทีมคอล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นด้านของแอมเมริกครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาไหลน้ำหนักครับอัตราไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในคำนับเปิดมาที่สองลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้ทางเจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง เท่าครับราคาสองให้ทางบินเบาชนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าหนึ่ง เท่าครับก็ต้องมองว่าคำนั้นเลยค่าหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดจะชนะนะสูงเกือบสองเท่าด้วยกันเลยครับ แอตมาดริดครับนะเล่นในบ้านนะครับนะต้องบอกว่าแข็งแกร่งสุดๆนะครับนะหลังจากที่พวกเขาครับนะแข่งมาสิบเจ็ดนัดแล้วครับนะเกมในบ้านครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสิบหกนัดนะครับนะก็เสมอเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่าผลงานเกมในบ้านนะครับนะถือว่าเป็นจุดขายของทางแอตมาดริดจริงๆนะครับนะทีมไหนที่มาเยือนนะครับนะต้องบอกว่าครับเป็นงานเหนื่อยแทบทุกทีมนะครับบวกกับวันนี้ครับนะมาเจอทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับนะก็ต้องบอกว่าเกมเยือนของเราครับก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับนอกนั้นก็เป็นการแพ้ไปหนึ่งนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับดูแล้ววันนี้ครับนะก็เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมด้วยครับผมคิดว่าครับนะบอลคู่นี้ครับน่าจะบ้านใครบ้านมันนะพอดูจาก head to head ครับในสามนัดหลังสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันครับก็ต้องบอกว่าครับนะบอลคู่นี้ครับบ้านใครบ้านมันจริงๆครับถ้าทางอเมริกได้เล่นเกมในบ้านครับนะพวกเขาครับไม่เคยแพ้ทางบิลเบาเลยครับดูแล้วว่าคำน้ำบอลบ้านใครบ้านมันแบบนี้ครับวันนี้ขอกัดฟันครับต่อที่เจ้าบ้านครับนะอย่างแอตเลติโกมาดริดครับที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธงก็จบไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางสแมวเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับหน้าทาง YouTube ครับสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี พี ของทางสแมวครับวันนี้ทางสแมวจะให้เน้นไปทางคู่ไหนครับก็ลืมเข้ามาขอกันในกลุ่มครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางสแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับวันนี้ทางสแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ